หากกล่าวถึงหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี ย้อนไปหลายสิบกว่าปี ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ได้มีพระหลวงปู่รูปหนึ่ง เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้าน ท่านมีนามว่าคำคะนิง จุลมณี แห่งวัดถ้ำคูหาสวรรค์ หลวงปู่คำคะนิงนั้น ท่านเป็นพระที่ไม่เหมือนใคร กล่าวคือ ท่านเคยผ่านการเป็นฤาษีชีไพรมาก่อนถึง 15 ปี ก่อนที่จะบวชเป็นพระ เมื่อบวชเป็นพระแล้วก็มักแสวงหาธรรมอันแปลกๆ ด้วยการธุดงค์ไปตามที่ต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ตามป่าตามเขานั่นเอง ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้พาคณะศิษย์ออกธุดงค์ในเขตป่า และได้มาปะทะหน้ากับชีปะขาวคำคะนิง หลวงพ่อปานเห็นสารรูปของคนผู้นี้แล้ว ถึงกับตะลึงเลยทีเดียว เพราะตอนนั้นหลวงปู่คำคะนิงมีผมยาวถึงเอว หนวดเครารุงรัง ห่มผ้าขาดวิ่น มองไม่ออกว่าเป็นสีอะไร หลวงพ่อปานท่านได้กล่าวขึ้นลอยๆว่า เออ นี่พระหรือคนเนี่ย หลวงปู่คำคะนิงในเพศชีปะขาว ได้ยินดังนั้นก็เกิดอยากลองภูมิกับหลวงพ่อปานดู จึงถามกลับไปว่า ไอ้พระนั่นมันอยู่ที่ไหนล่ะ หลวงพ่อปานโต้กลับไปว่า ก็เห็นผมยาว เสื้อผ้าขาดปุปะ มองไม่ออกว่าเป็นสีอะไร แล้วใครเขาจะรู้ล่ะว่าพระหรือคน หลวงปู่คำคะนิงตั้งคำถามใหม่ พระมันอยู่ที่ผมหรือไง หลวงพ่อปานตอบ ไม่ใช่ พระมันอยู่ที่ผ้านุ่งหรือเปล่า หลวงพ่อปานตอบ ไม่ใช่ อ้าว แล้วพระมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ หลวงปู่คำคะนิงใช้คำถามจี้ หลวงพ่อปานตอบฉับพลันทันที พระน่ะ อยู่ที่ใจสะอาด หลวงปู่คำคะนิงยิ้มเยาะก่อนบอกออกไป แล้วมาถามทำไมว่าพระหรือคน หลวงพ่อปานตอบกลับ เห็นผมยาวรุงรัง ใครจะไปรู้ว่าพระหรือคนกันแน่ พระบ้าน พระเมือง พระกินข้าวชาวบ้าน แบบนี้อวดดี เห็นทีต้องเห็นดีกัน หลวงปู่คำคะนิงกล่าวเสร็จ ก็คว้าหวายยาวร่วมวาเห็นจะได้ ขว้างไปเบื้องหน้าหลวงพ่อปาน จากหวายมันกลายเป็นงูใหญ่ ท่าทางดุร้ายเตรียมฉกกัด หลวงพ่อปานเห็นเช่นนั้น ท่านก็ทำจิตเป็นสมาธิ แล้วหยิบใบไม้ขว้างขึ้นสู่อากาศ กลายเป็นนกอินทรีขนาดใหญ่ โฉบเฉี่ยวเอางู ขึ้นไปสะบัดฟัดเหวี่ยงบนอากาศอยู่พักใหญ่ ในที่สุดงูก็พลัดตกลงดิน กลายเป็นช้างตัวมหึมาที่กำลังตกมัน ส่วนนกอินทรีก็ถลาลงสู่พื้นดิน กลายเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ที่มีความดุร้ายไม่แพ้กัน สัตว์ทั้งสองชนิดเข้าโรมรันพันตูจนฝุ่นคลุ้งไปหมด แต่แล้วจู่ๆสัตว์ทั้งสองกลับสลายหายไป ฝ่ายหนึ่งกลายเป็นลูกไฟเข้าเผาผลาญ ในขณะที่อีกฝ่ายกลายเป็นพายุฝนเข้าแก้ทางกัน ทั้งหลวงพ่อปานและชีปะขาวคำคะนิง ต่างหัวเราะด้วยความชอบใจในอิทธิอภิญญาของกันและกัน ต่างฝ่ายต่างชมกันและกันและถ่อมตนใส่กัน แต่ศิษย์ของหลวงพ่อปานที่ร่วมธุดงค์มาด้วย รู้ดีว่าท่านทั้งสองต่างก็มีอภิญญาด้วยกันทั้งคู่ และนี่คือเรื่องราวที่เป็นตำนานเล่าขานที่เล่าสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ถึงอิทธิอภิญญาของครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สาธุ สาธุ สาธุ